หากพูดถึงเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ลุกขึ้นมาสร้างความเปลี่ยนแปลงจากพื้นที่เล็กๆ ด้วยสองมือและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เราขอเชิญคุณผู้ชมไปรู้จักกับนางสาวสุมาลีทรงสัง หรือที่ชาวบ้านรู้จักกันดีในนามพี่ตุ๊กตา แห่งบ้านหนองแขม หมู่ สาม ตำบลโคกกระเบื้อง อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา เรื่องราวของเธอเริ่มต้นจากศูนย์ ลาออกจากงานประจำกลับบ้านเพื่อเริ่มต้นใหม่ในอาชีพเกษตรกร เพื่อกลับมาดูแลที่ทำกินของตนเอง ตอนกลับมาไม่มีพื้นฐานด้านการเกษตรเลย แต่เธอไม่ยอมให้ข้อจำกัดหยุดความฝัน พี่ตุ๊กศึกษาด้วยตนเอง เรียนรู้จากอินเทอร์เน็ต เข้าร่วมโครงการ Young Smart Farmer เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และลงมือทำจริงด้วยความพยายามไม่ย่อท้อ เธอเริ่มจากการปลูกผักสลัดปลอดสารในกล่องโฟมรีไซเคิล และเริ่มปลูกผักสวนครัว โดยใช้ปุ๋ยหมักทำเอง น้ำหมักชีวภาพที่ผลิตเอง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ปรับปรุงดินด้วยวัสดุธรรมชาติ และพัฒนาแปลงปลูกให้สามารถผลิตได้แม้ในพื้นที่จำกัด ผักของเธอสด กรอบ และได้รับความนิยมจากผู้บริโภค จนยอดจองแน่นอย่างต่อเนื่อง จากจุดเล็กๆนี้ เธอขยับขยายสู่ปลูกพืชแบบผสมผสาน เช่น ฝรั่งหงเป่าสือ พริก ข้าว และอ้อย พร้อมกับต่อยอดโดยการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ เช่น การผลิตน้ำสลัดสูตรพิเศษ สลัดพร้อมทานในแบรนด์ตุ๊กตาฟาร์ม และได้รับผลตอบรับอย่างดี ขณะนี้พืชผักที่พี่ตุ๊กปลูกอยู่ในขั้นตอนการขอมาตรฐาน จี เอ พี เพื่อเป็นเครื่องยืนยันความปลอดภัยของผู้บริโภค ที่น่าทึ่งคือ เธอได้นำเครื่องจักรกลทางการเกษตร เช่น รถไถและรถสางใบอ้อยเข้ามาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดแรงงาน และสามารถรองรับการทำแปลงใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นตัวอย่างของการผสานเทคโนโลยีกับเกษตรวิถีไทยอย่างลงตัว ในด้านการตลาด พี่ตุ๊กใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อ สุมาลีตุ๊กตาฟาร์ม เป็นเครื่องมือหลักในการขายและสื่อสารกับลูกค้า พร้อมแชร์ความรู้ เทคนิค และประสบการณ์ในการทำเกษตรแบบใกล้ชิด มีผู้ติดตามจำนวนมาก และมียอดสั่งซื้อสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้นำสินค้าเข้าไปจำหน่ายใน Modern Trade อย่าง Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชอีกด้วย ผลงานที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่รายได้ แต่คือความภาคภูมิใจที่พี่ตุ๊กได้รับรางวัล Young Smart Farmer ต้นแบบประจำอำเภอบ้านเหลื่อม ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และยังเป็นผู้นำในเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ร่วมพัฒนาองค์ความรู้กับศูนย์เครือข่าย สพก และหน่วยงานรัฐและเอกชนอีกหลายแห่ง ศูนย์การเรียนรู้ของพี่ตุ๊กยังเป็นสถานที่ศึกษาดูงานตลอดทั้งปี เปิดรับทั้งเยาวชน เกษตรกร และกลุ่มแม่บ้าน มาฝึกปฏิบัติจริง ตั้งแต่การปลูกผักในกล่องโฟม การทำปุ๋ยอินทรีย์ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ ไปจนถึงการขายออนไลน์อย่างมืออาชีพ ทุกคนที่มาเรียนรู้ต่างนำกลับไปปรับใช้ได้จริง สิ่งที่พี่ตุ๊กยึดมั่นเสมอคือ การทำเกษตรอย่างรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม พี่ตุ๊กนำหลัก บี ซี จี โมเดลมาประยุกต์ใช้ครบวงจร ทั้งการลดการใช้น้ำด้วยระบบน้ำหยด การใช้ฟางข้าว เศษใบไม้เป็นปุ๋ยหมัก การนำวัสดุเหลือใช้กลับมาใช้ใหม่ และรณรงค์การงดเผาในพื้นที่เกษตร เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และรักษาทรัพยากรของชุมชน ที่สำคัญ พี่ตุ๊กเน้นการปลูกจิตสำนึกผ่านกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับกลุ่มเด็กและเยาวชนในพื้นที่ ให้ได้สัมผัสดิน เรียนรู้การปลูกผักแบบง่ายๆ เรียนรู้คุณค่าของอาหาร และเข้าใจวงจรการผลิตอาหารที่ปลอดภัยและยั่งยืน ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าความสำเร็จของพี่ตุ๊กไม่ได้อยู่ที่ขนาดของพื้นที่หรือเงินทุนที่เริ่มต้น แต่อยู่ที่หัวใจของคนที่ไม่หยุดพัฒนา และพร้อมจะแบ่งปันให้สังคม ในโลกที่กำลังหาอนาคตที่ยั่งยืน การมีต้นแบบเกษตรกรอย่างพี่ตุ๊ก คือคำตอบที่แท้จริงสำหรับคำถามว่า เกษตรไทยจะไปต่ออย่างไร นี่คือเรื่องราวของเกษตรกรหญิงที่เปลี่ยนกล่องโฟมธรรมดาให้กลายเป็นแรงบันดาลใจของคนในอำเภอเล็กๆ กลับมารักอาชีพการเกษตรมากขึ้น